สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำซุปดาชิผักกาดขาวหมูสับ โดยมีส่วนผสมของผงซุปปลาโบนิโตะนะครับ แล้วก็เห็ดหอม รากผักชี กระเทียมเตรียมไว้ ผักสด ผักกาดขาว แครอทครับ เริ่มด้วยการหมักหมูสับก่อนนะครับ ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสแม็กกี้ แล้วก็น้ำตาลปลายช้อนเล็กน้อยครับ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน เพื่อให้น้ำซอสเข้าไปในตัวหมูนะครับ เวลาทานจะอร่อยมาก ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที หลังจากนั้นก็เริ่มตั้งไฟนะครับ ต้มน้ำ เติมกระเทียม เห็ดหอม รากผักชี และผงซุปปลาโบนิโตะเข้าไป เริ่มปั้นหมูสับนะครับ ลงเป็นก้อนๆ ลงไปต้มให้สุก หลังจากนั้นก็เติมผักกาดขาวแล้วก็แครอทที่เราเตรียมไว้นะครับ ลงไปต้มให้เดือด จนเริ่มได้ที่แล้วก็จะมีกลิ่นหอมมากเหมือนซุปญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ซุปดาชิผักกาดขาวหมูสับ